สวัสดีครับ ผมชัยกฤษสอนทำงานออนไลน์ครับ คลิปนี้ผมจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิก XMAN แล้วยินดีด้วยนะครับ ท่านกำลังจะเป็นมหาเศรษฐีกับเรานะครับ เครือข่าย MLM XMAN ใครสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ก็คือมีผู้แนะนำสมัครให้แล้วนะครับ และได้รับรหัสผ่าน Username เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทำการเข้าระบบ ก่อนจะเข้าระบบทุกท่านต้องมีแอป XMAN ครับ ไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ถ้าระบบ Android ที่ Play Store ครับ ค้นหาแอป XMAN นะครับ จะค้นจะเห็นคำว่า XMAN App โดดดาวน์โหลดติดตั้งเลยนะครับ เมื่อโหลดติดตั้งแล้วนะครับ ถ้าใครเป็นระบบ Android ล่ะ จะมีลิงก์ให้เข้าระบบโดยตรงเลย ไม่ต้องโหลดแอปนะครับแอนระบบ iOS นะ เข้าระบบโดยตรงได้เลยนะฮะ มีลิงก์ให้นะครับ เข้าเลยเลย ทีนี้เมื่อดาวน์โหลดมาติดตั้งแล้วนะครับ เราทำการเข้าระบบนะครับ ก็คือไปที่แอป XMAN นะครับ คลิกเข้าไป ช่องด้านบนนะครับ เป็นชื่อผู้ใช้ครับ ใส่เข้าไปครับภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขหรืออะไรต่างๆที่ได้รับมาจากผู้แนะนำนะครับ รหัสผ่านอะไรใส่เข้าไปครับ เข้าระบบครับ เมื่อเราเข้าระบบเสร็จปุ๊บนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูนะชื่อตนเองไหมใช้ชื่อตนเองไหมนะครับ ถูกต้องไหมอะไรต่างๆนะ ไม่ใช่ว่าไปเข้าระบบชื่อคนอื่น แล้วไปสั่งซื้อสินค้าให้คนอื่นนะ แบบนี้เสียหายใช่ไหมฮะ ดูที่ชื่อตนเองด้วยนะครับ ว่าใช่ชื่อตนเองไหมนะครับ ดูข้อมูลตนเองนะครับ ทีนี้ไปที่ขีดสี่ขีดด้านบนซ้ายมือครับ เพื่อที่เราจะสั่งซื้อสินค้ารักษาสิทธิ์เดือนที่หนึ่งครับ เดือนแรกที่เราได้รหัสสมาชิกมาอย่าลืมนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือเข้าระบบมาเช็คข้อมูลว่าใช่ชื่อเราไหมอย่างนั้นอย่างนี้ และรีบสั่งซื้อสินค้าทันทีนะครับ โดยเงื่อนไขคือมีอยู่ว่าเมื่อได้รหัสสมาชิกแล้วนะครับ สมัครฟรีเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามีเงื่อนไขว่าทุกรหัสจะต้องซื้อสินค้ากับบริษัทอย่างน้อยเดือนละหนึ่งร้อย พี วี นะหนึ่งร้อย พี วี หนึ่งร้อย พี วี เริ่มต้นอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ อาจจะมีแพงกว่านี้ขึ้นอยู่กับต้นทุนสินค้าและชนิดสินค้า แต่เริ่มต้นที่ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่ทีนี้ต้องบอกให้รู้ว่าเรามีค่าส่งด้วยครับ ซึ่งค่าส่งเนี่ยเรากำหนดไว้ที่ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นสินค้ามันก็จะตกประมาณ สามร้อย บาทต่อชิ้นนะครับ ต่อชิ้น มีสินค้าอะไรบ้างเลยนะครับ สมาชิกสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ ไปเลยนะฮะสี่ขีดด้านบนซ้ายมือครับ ไปที่เมนูช้อปปิ้งครับ ช้อปปิ้งเพื่อเลือกซื้อสินค้านะฮะเราจะเห็นรายการสินค้าเข้ามาเลยนะครับ เครื่องจะเร็วจะช้านะครับ ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็คุณภาพของเครื่องคุณนะครับ ในการเข้าระบบนะฮะ เข้ามาปุ๊บนะครับ เราจะเห็นราคาสินค้า สี่ร้อยห้าสิบ บ้างนะครับ แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บ้าง ขึ้นอยู่กับชนิดสินค้าและคำนวณ พี วี เห็นไหมครับ ตัวนี้น้ำ เค เอส วาย น้ำดื่มเพื่อสุขภาพนะครับ ดีมากๆเลยแนะนำนะ ใครอยากจะสุขภาพดีให้ดื่มน้ำนี้เลยนะครับ ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาท ก็คือ สองร้อย พี วี เห็นไหมฮะราคา พี วี จะแตกต่างกันไปนะครับ พี วี สำคัญยังไงเรียนรู้ในแผนการตลาดนะครับ ทำไมถึงมี พี วี แตกต่างกันไป อันนี้ครับ หนึ่งร้อย พี วี ครับ ถ้าชอบก็เลือกเลยนะครับ ทุกท่านต้องซื้ออย่างน้อยเดือนเดือนละ หนึ่งร้อย พี วี นะครับ เดือนกรกฎาคมก็ร้อย พี วี เดือนสิงหาก็ร้อย พี วี กันยาก็ร้อย พี วี อย่างเงี้ยขั้นต่ำนะฮะซื้อมากกว่านั้นได้ครับ ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ ยิ่งซื้อเยอะท่านยิ่งได้ปันผลเยอะได้ยิ่งมีรายได้เยอะนะบอกให้นะครับ ทีเนี้ยท่านดูนะครับ ผมสมมติว่าท่านต้องการซื้อร้อย พี วี เนาะอ่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจง่ายๆนะครับอ่าสมมตินะละกันนะครับ มันจะรวมค่าส่งในนี้แล้วนะครับ มันจะบอกว่าส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีนะครับ สมมตินะผมมีเงิน สามร้อยห้าสิบ บาท ผมอยากซื้อร้อย พี วี อ่ะผมก็สั่งเลยนะครับ หยิบใส่ตะกร้าเลย กาแฟฮะหยิบจิ๊บหยิบใส่ตะกร้านะครับ พอหยิบใส่ตะกร้านะครับทุกคนครับเห็นไหมระบบมันจะพาเราขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงบอกว่าผลิตภัณฑ์ ผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกเมื่อกี้หยิบใส่ตะกร้าน่ะนี่คือรายการที่ผมหยิบใส่ตะกร้านะครับ กาแฟนารวยคอฟฟี่สามร้อยห้าสิบ บาทร้อย พี วี เห็นไหมครับ ตรงตามที่ผมต้องการใช่ไหมครับร้อย พี วี แต่ราคามันจะสูงกว่าสองร้อยห้าสิบ บาทเพราะอะไรครับ เพราะมันมีค่าส่งด้วยนะครับ แล้วก็มันมีค่าค่าอะไรครับเขาเรียกว่าราคาต้นทุนมันต่างกันนะครับ อันนี้พยายามเลือกดูนะครับ ตามเงินที่ท่านมีนะครับ ถ้าผมไม่เอาละครับ ถ้าผมไม่เอา ถ้าผมไม่เอาผมสามารถยกเลิกนะครับ ผมคลิกชำระเงินครับ ผมคลิกชำระเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ผมสามารถเข้ามาเช็คอีกรอบหนึ่งผมลบทิ้งเลยครับ ผมไม่เอา นะฮะคลิกคำว่าชำระเงินก่อนนะครับ แล้วเข้าไปลบทิ้งก่อน เห็นไหมล่ะจะมันก็จะหายไปครับ แล้วก็กลับไปที่เมนูช้อปปิ้งใหม่ครับ ไปเลือกซื้อใหม่ครับ อ่า ไปเลือกซื้อใหม่ เอาอันใหม่ครับ เมื่อกี้ลบทิ้งแล้วอย่างนี้นะฮะ อ่า สมมติว่าผมไปเลือกนี้ อ่าผงซักฟอกแล้วกันกล่องหนึ่งนะฮะ นี้ก็ใช้ดีมากๆครับ ผมใช้ประจำเลยนะครับ ใช้แบบผมซื้อมาเต็มบ้านเลยนะครับ ผมซื้อทีละสามกล่องห้ากล่องครับ คนใช้เยอะครับ ดีมากๆครับ สูตรเข้มข้น ใช้แค่นิดเดียวผ้าสะอาดหอมนะครับ ไม่มีกลิ่นอับด้วยนะ ตากไว้กลางคืนตอนเช้ามายังหอมเลยนะครับ นี่คือสิ่งที่พิเศษมากๆครับ ผงซักฟอกฟ้าใส สองร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งครับ เก้าสิบเก้า บาทครับ มีค่าส่งนิดหน่อยก็เลยเป็น สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่แพงนะครับ ร้อย พี วี ครับ เห็นไหมร้อย พี วี รักษาสิทธิ์ได้ สามสิบ วันคือ หนึ่ง เดือนครับ กดใส่ตะกร้าครับ จึงนะครับ เห็นไหมมาโผล่เลยผงซักฟอกฟ้าใสร้อย พี วี สามสิบ วัน สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งฟรีนะครับ เห็นไหมหนึ่งชิ้นใช่ไหมครับ เพิ่มจำนวนชิ้นได้นะครับ เปลี่ยนจำนวนชิ้นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการนะ คลิกชำระเงินครับ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วว่ารายการเราถูกต้องทุกอย่างครับ เช็คครับ คลิกคลิกชำระเงินครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เราทำการนะครับ เช็คอีกรอบหนึ่งว่าผงซักฟอกฟ้าใสร้อย พี วี ถูกต้องไหมสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถูกต้องไหมนะครับ ถ้าถูกต้องให้คลิกอัปเดตนะครับ อัปเดต สมมติว่ามีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่าลืมกดอัปเดตนะฮะ ถ้าไม่อัปเดตเนี่ยมันจะเป็นข้อมูลเดิมนะฮะ เพราะฉะนั้นให้เราทำการอัปเดตเสมอเมื่อเราคลิกเลือกสินค้านะครับ กันพลาดกันพลาดนะ คลิกอัปเดตอัปเดตนะครับ ถ้าไม่เอาก็คลิกลบทิ้งครับ ก็ไปเลือกใหม่นะฮะ เสร็จปุ๊บเนี่ยเมื่อแน่ใจแล้วว่าโอเค ราคาถูกสินค้าถูกอะไรถูกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ท่านทำการคลิกคำว่าต่อเลยนะครับ ต่อ พอต่อเสร็จปุ๊บนะครับ ให้ท่านดูที่อยู่ครับ ถ้าท่านเคยสั่งซื้อไปแล้วที่อยู่ของท่านจะเห็นอย่างนี้นะถ้าท่านเคยสั่งสินค้าไปแล้วที่อยู่มันจะ โชว์อัตโนมัติเลยว่าให้ส่งสินค้าไปตามที่อยู่นี้นะครับหรือถ้าท่านไม่พอใจที่อยู่เนี้ยท่านลบที่อยู่ทิ้งเลยเลยครับเห็นรูปกากบาทใช่ไหมครับรูปกากบาท กากบาทเล็กๆนี่นะฮะ นี่นะนี่ตรงนี้นะครับลบกากบาททิ้งได้เลยนะครับไม่เอาลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ใหม่นะฮะหรือถ้าเป็นที่อยู่นี้นี้ปุ๊บท่านก็บอกว่าใช้ที่อยู่นี้ท่านก็คลิกใช้ที่อยู่นี้ในการรับสินค้าแล้วคลิกคลิกคำว่าต่อนะครับ คลิกใช้ที่อยู่นี้ในการรับสินค้าแล้วก็คลิกคำว่าต่อเห็นไหมครับสีม่วงๆมันจะขึ้นมาให้เราคลิกคำว่าต่อเลยหรือถ้าเราลบที่อยู่นี้แล้วเราเพิ่มที่อยู่ใหม่ครับ ถ้าท่านยังไม่เคยสั่งสินค้าหรือสั่งครั้งแรกให้เพิ่มให้ให้คลิกคำว่าเพิ่มที่อยู่ใหม่นะครับเพิ่มที่อยู่ใหม่อ่ะคลิกดูนะครับเพิ่มที่อยู่ใหม่ท่านก็ใส่ครับชื่อผู้รับใช่ไหมครับต้องการส่งไปที่ไหนสมมติว่า ท่านอยู่ที่ปทุมธานีต้องการให้ส่งไปที่ อำนาจเจริญอย่างนี้นะครับก็สามารถ ใส่ชื่อใส่เบอร์โทรเข้าไปใส่รหัสไปรษณีย์ถูกต้องจังหวัดนะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ได้นะครับที่ท่านพกติดตัวนะเพราะว่าพัสดุจะส่งไปนะครับเขาจะโทรหาท่านนะครับในการรับสินค้าเนาะอย่าให้ตีกลับเด็ดขาดนะครับแล้วก็คลิกคำว่าบันทึกที่อยู่ที่อยู่นั้นก็จะเพิ่มขึ้นไปในระบบ ให้ท่านเช็คที่อยู่อะไรเรียบร้อยให้ ให้ถูกต้องนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าท่านมั่นใจตรงไหนท่านก็นั่นนะถ้าเกิดว่าท่านไม่เอาที่อยู่นั้นแล้วท่านก็ลบคลิกลบทิ้งเลยนะคลิกลบทิ้งเลยที่อยู่นั้นนะครับนะครับให้ท่านให้ท่านสามารถเลือกที่อยู่ให้ชัดเจนนะฮะในการรับส่งสินค้าตัวนี้สำคัญมากๆนะครับขอย้ำนะที่อยู่สำคัญมากๆนะครับนะถ้ายังไม่มีการคีย์นะครับก็ให้ทำการคีย์ให้เรียบร้อยนะครับถ้ายังไม่มีที่อยู่ให้เพิ่มที่อยู่ใหม่ถ้ามีอยู่แล้ว ยืนยันที่อยู่เดิมก็ให้ใช้คำว่าที่อยู่เดิมนี้นะครับแล้วก็คลิกคำว่าต่อได้เลยนะผมคลิกคำว่าต่อนะครับผมใช้ที่อยู่นี่แหละ ก็มันจะมาหน้านี้ครับเห็นไหมครับว่าท่านเห็นแถบแถบสีฟ้าแถบสีม่วงมันคืออะไรเป็นแถวบรรทัดอ่ะมันคือกระบวนการของเราว่าตอนนี้เราถึงกระบวนการไหนเห็นไหมทีแรกผมเลือกแพ็กเกจใช่ไหมครับร้อย พี วี ใช่ป่ะแล้วก็ข้อมูลการติดต่อข้อมูลการรับสินค้าผมก็ใส่แล้วนะครับต่อมาครับแถบสีม่วงตรงนี้คือแถบสีม่วงตรงนี้ก็คือเรากำลังดำเนินการถึงแถบนี้อยู่นะครับก็คือ สรุปคำสั่งซื้อครับเราจะมาสรุปคำสั่งซื้อครับว่าผงซักฟอกฟ้าใสหนึ่งกล่องร้อย พี วี สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งชิ้นถูกไหมอย่างนี้นะครับ ให้เรายืนยันคำสั่งซื้อนั่นเองครับสรุปคำสั่งซื้อถ้าเราถ้าเราสรุปว่ามันใช่เราก็คลิกคำว่าต่ออีกครับ พอเราคลิกคำว่าต่อเสร็จปุ๊บมันจะมาหน้านี้ครับนี่เป็นกระบวนการสุดท้ายครับคือกระบวนการ ชำระเงิน กระบวนการชำระเงินตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะ ทุกท่านเลื่อนเลื่อนลงมาดูครับ เราจะรับขาดโอนผ่านธนาคารดูนะครับท่านก็เลือกดูรายละเอียดนะครับธนาคารกรุณาโอนไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์บริษัท Silver Press Group นะครับ ข้อมูลบัญชีนะครับหมายเลขบัญชี แปด สอง เก้า สอง หก เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง นะครับให้โอนไปเลขบัญชีธนาคารนี้นะครับหรือท่านสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ที่ ผู้แนะนำส่งให้ท่านนะครับให้ท่านสแกน คิว อาร์ Code จ่ายได้เลยหรือท่านจะโอนไปเลขบัญชีนี้นะครับธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทซิลเพจกรุ๊ปตามนี้เลยให้ท่านโอนไปตามราคาที่ท่านต้องจ่ายจริงเมื่อกี้สองร้อยเก้าสิบเก้าก็โอนไปสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับทีนี้ เมื่อท่านโอนไปเก็บสลิปไว้นะครับเมื่อเก็บสลิปเสร็จปุ๊บก็เข้ามาแอปเหมือนเดิมตรงนี้ครับแล้วก็มาทำการแนบสลิปตรงนี้ครับเลือกไฟล์เห็นไหมครับตรงนี้ให้เลือกไฟล์ข้างล่างนี้พอเลือกไฟล์เสร็จปุ๊บท่านก็เลือกหาใบเสร็จครับเห็นไหมใบเสร็จนะครับก็เลือกใบเสร็จนะครับเลือกใบเสร็จเสร็จปุ๊บก็กดเลือกนะครับเห็นไหมใบเสร็จมันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับสามารถขยายดูได้ครับว่าเอ้ยมันใช่ใบเสร็จที่ฉันโอนไปเมื่อกี้ไหมกลัวโอนกลัวใส่ผิดไงถ้าแนบผิดเนี่ยระบบไม่ให้ผ่านนะครับนะไม่ผ่านนะท่านก็จะต้องแนบใหม่นะทุกท่านเพราะฉะนั้นให้ทำการนี้นะครับ ขยายดูว่าอ๋อนี่มันใช่ถูกต้องละอะไรอย่างนี้นะครับว่าใบเสร็จนี่ถูกต้องแล้วถ้าไม่ใช่ก็ remove ออกครับ remove ก็คือกด remove ออกก็เปลี่ยนใหม่ครับแนบใหม่ นะครับแนบใหม่จนกว่ามันจะถูกนะครับก็แนบใหม่นะครับก็ไม่แนบหาใบเสร็จอันใหม่ อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อทำการแนบเสร็จปุ๊บนะครับสมมติว่าแนบแนบถูกแล้วกันอ่ะสมมติว่าแนบเข้าไปเสร็จปุ๊บสมมติว่ามันถูกเราตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ย ให้ท่านทำการอัปโหลดนะครับคลิกคำว่าอัปโหลด สลิปนี้มันจะไปโผล่อยู่ในระบบหลังบ้านนะครับของ XMAN คลิกคำว่าอัปโหลดนะครับเมื่อคลิกคำว่าอัปโหลดแล้วอย่าลืมกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับต้องคลิกคำว่าเสร็จสิ้นด้วยนะครับก็คือข้างๆกันอ่ะมันจะขึ้นมาให้เรากดเสร็จสิ้นถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์ครับท่านก็จะได้ใบหมายเลขสั่งซื้อครับท่านจะได้หมายเลขสั่งซื้อถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับมันจะมีบอกว่าหมายเลขสั่งซื้อของท่านคืออย่างนี้จริงๆท่านซื้ออย่างนี้ส่งที่อยู่ไปตามนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือเสร็จสมบูรณ์ให้แคปหน้าจอตรงนั้นไว้นะครับใบสั่งซื้อเสร็จปุ๊บก็ส่งไปห้องสลิปครับเอาสลิปที่ท่านมีแล้วก็ ใบเสร็จที่ท่านมีนะครับเอาใบสั่งซื้อที่ท่านมีเลขสั่งซื้อที่มีส่งไปห้องสลิปสินค้าหรือไม่ส่งก็ได้ครับเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเนาะนี่คือสิ่งที่ท่านต้องทำนะครับสั่งซื้อสินค้าเดือนละร้อย พี วี สองร้อย พี วี สามร้อย พี วี ห้าร้อย พี วี ก็แล้วแต่ท่านเลือกได้เลยนะครับถ้าซื้อสองร้อย พี วี ต่อกันหกเดือนท่านจะได้สิทธิ์รับ All Sale ปันผล หก สี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าท่านซื้อสามร้อย พี วี ติดต่อกันหกเดือนอย่าให้ขาดท่านจะได้ปันผล All Sale หกเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ถ้าท่านซื้อแค่ร้อย พี วี อย่างเดียวเนี่ยท่านไม่ได้ปันผลนะแต่ไม่ว่าจะซื้อร้อย พี วี สองร้อย พี วี สามร้อย พี วี บอกไว้เลยนะท่านจะได้ประกันอุบัติเหตุคุ้มครองหนึ่งปีกรณีเสียชีวิตวงเงิน หนึ่งแสน บาทคุ้มครองหนึ่งปี ตั้งแต่เดือนที่เจ็ดเป็นต้นไปหมายความว่ายังไงครับซื้อครบหกเดือนเสร็จปุ๊บเดือนที่เจ็ดรับประกันอุบัติเหตุเลยไม่ว่าจะร้อย พี วี สองร้อย พี วี สามร้อย พี วี ดีไหมครับรับประกันอุบัติเหตุคุ้มครองหนึ่งปีครับตายไปเสร็จปุ๊บได้เงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ ครอบครัวข้างหลังเป็นไงครับเราซื้อกินซื้อใช้ปกติธรรมดาทำธุรกิจเป็นไงครับมีคุ้มครองให้เราด้วยครับมีคุ้มครองให้เราด้วยสามารถที่จะเรียกเงินประกันนะครับเคลมแล้วก็รับเงินมานะครับค่าทำศพค่าทำอะไรต่างๆนะครับก็ยังดีกว่าให้คนข้างหลังเรารับผิดชอบใช่ไหมครับเราซื้อกินซื้อใช้แล้วยังมีเงินประกันอุบัติเหตุได้ด้วยแถมนะครับถ้าซื้อสองร้อย พี วี สามร้อย พี วี ให้ครบหกเดือนนะเดือนที่เจ็ดตลอดชีวิตเลยนะครับรับ All Sale สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีวิตนะครับเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้ด้วยหรือท่านจะตัดสินใจซื้อ ห้าพัน พี วี ขึ้นตำแหน่ง Diamond เลยนะครับ รับ All Sale สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรบริษัทตลอดชีวิตอีกเหมือนกัน รับตั้งแต่เดือนแรกเลยนะที่สมัครสำหรับ All Sale Diamond และถ้าเกิดว่าท่านซื้อ Blue Diamond หนึ่งหมื่นห้าพัน เอ่อ หกพัน พี วี ครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท All Sale สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สูงสุดนะครับตอนนี้ของกำไรบริษัททุกๆโปรเจกต์ดีไหมครับ ตัดสินใจให้ดีนะครับ จะเลือกซื้อสินค้าชุดไหน พี วี เท่าไหร่ เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เลยนะฮะ ตัดสินใจแต่ถ้าท่านไม่ต้องการท่านก็ซื้อร้อย พี วี รักษายอด แล้วก็ทำธุรกิจกับเราแนะนำคนเข้ามาหนึ่ง สองคนนะครับ อย่าลืมแนะนำคนสองคนเข้ามาเพื่อปลดล็อกรายได้ในการถอนเงินกับเรา แนะนำคนแค่สองคนเท่านั้นในชีวิตนี้ของคุณนะครับ ขั้นต่ำยิ่งแนะนำเยอะยิ่งรวยครับ ไม่แนะนำใครก็มีรายได้ครับ แต่ถอนไม่ได้เงื่อนไขของเราอยู่ที่ต้องปลดล็อกตนเองสองคนครับ ไม่งั้นเราจะไม่ให้ถอน เพราะว่าเราต้องการให้ธุรกิจของเราเติบโตขยายครับ ช่วยกันครับคนละสองคน มีสงสัยมีข้อสงสัยอะไรให้ทักผมมาหาผมนะครับ ไลน์กริดนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ ทักมาพูดคุยกันสอบถามข้อมูลนะครับ ว่าธุรกิจนี้ทำแล้วรวยจริงเหรอทำง่ายจริงเหรอทำได้จริงเหรอนะครับ สั้นง่ายสบายรวยครับ เจอกันครับชายกฤษครับ ในห้องประชุมทุ่มหนึ่งของทุกๆวันพฤหัสกับวันเสาร์ครับ บรรยายแผนรายได้ของ XMAN แบบละเอียดยิบเลยนะฮะ เจอกันครับ ขอบคุณมากครับ